ครบวาระดิถีศรีสวัสดิ์ น้อมมนัสถวายพระพรบวรขวัญ ขวัญของไทย ขวัญของชาติ ขวัญชีวัน จอมราชันวชิรเกล้าผองเผ่าไทย ทรงสืบสานรักษาและต่อยอด ทรงสืบทอดพระราชภาระอันยิ่งใหญ่ 28 กรกฎาคม อุดมชัย พสกไซร้ขอพระองค์ทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า นางพรทิพา อัครสุด อุตสาหกรรมจังหวัดตรัง พร้อมด้วยข้าราชการและเจ้าหน้าที่สำนักงานอุตสาหกรรมจังหวัดตรัง